เอาคน
ครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้คนนี้เคยตัดทรงซามูไรญี่ปุ่นเมื่อเมื่อสามเดือนที่แล้วแต่ตอนนี้เอ้ยเมื่อวันสงกรานต์มาตัดทรงซามูไรญี่ปุ่นวันนี้จะมาตัดทรงซามูไรญี่ปุ่นอีกนะครับ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยดูวิธีนะครับตัดทรงซามูไรญี่ปุ่น โอ้นี่ของจริงครับฮาริกาโตยองยองเหลายองยองเหลาเซมากุเตะฮาริกาโต same same ช่างมึงตายแน่เนาะ
อะไรอ่ะ
ครับอันนี้ครับดูวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับคือเอามุมหน้าผากสองมุมนี่เป็นแบบนะครับตัดทรงซามูไรญี่ปุ่น ครับต้นตำรับเลยครับคนนี้เขาชอบมาก วันนี้เขาก็มาตัดอีกเพราะว่าเขาชอบทรงซามูไรญี่ปุ่นมากดูหน้าตาเขาครับนี่เหมือนญี่ปุ่นเลยยองยองเหลายองยองเหลาฮาริกาโต same same แล้วก็บอกว่า same same นี่บ่ไม้อาลีดอนโน I am morning ตื้อนี่มาใหม่นะครับทรงกับปะเขาเรียกทรงกับปะ แล้วก็ทรงซามูไรญี่ปุ่นแปลงร่าง คนเดิมครับนี่แต่เขามาตัดอีก ครับผมก็ต้องทำให้ครับ ส่วนเพลงที่ผมทำไปนั้น ก็เป็นดีเจคนหนึ่งเขาอัดให้ผมก็ขอบพระคุณมากนะครับดีเจ แล้วก็คุณจันอะไรนั่น แล้วก็คุณ ช่องปิมคุงช่วยเอาไปติดต่อประสานงานให้ ครับอันนี้ของจริงครับนี่มาอีกแล้วมาตัดอีกครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเหมือนเดิมครับนี่ ดูนะครับช่างอ้อนก็ ตัดแบบมีศิลปะครับนี่ คือในภาษาที่ผมพูดไปนี่ก็ยองยองเล้ายองยองเล้าลีกาโตะ same same แล้วก็ กัปปะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็พูดไปตามภาษาที่ผมพูดก็คือยองยองเล้าฮาริกาโตะ same same นี่บ่ไม้ช่างมึงตายแน่เนาะอันนี้เรามาตัดอีกอันนี้เป็นเพลงที่ ที่คุณวันชัยเขา แล้วก็คุณกับดีเจเขาทำให้นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่ ช่างอ้อนตัดเองนี่ดู วิธีตัดก็ตัดง่ายๆครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเขาติดใจเขามาอีกก็จะมาเที่ยวปีใหม่เขาก็มาตัดอีก ครับ ช่างอ้อนก็ทำให้อย่างดีเลยแหละครับนี่ ครับ เป็นเป็นทรงกัปปะ ภาคสามภาคสี่แหละครับนี่เพราะภาคหนึ่งเขาตัดไปแล้วเมื่อวันสงกรานต์นู่นแหละครับก่อนสงกรานต์ วันนี้เขากลับมาเขาก็มาตัดอีกเขาเอาทรงเดิมครับคนเดิมนี่แหละครับนี่ชื่ออะไรครับ ไม่บอกชื่อเนาะพูดภาษาไทยไม่ได้เนาะ ไอ้เจ้าเย้เย้ก็ไม่ได้อีกอ้าวฮาริกาโตะก็ไม่เข้าใจ same same ก็ไม่เข้าใจยองยองเล้าก็ไม่เข้าใจ นี่มันไม้ก็เข้าใจบ้างนิดหน่อยคือจากกันแล้วพบกันใหม่แล้วก็มาบอกว่าช่างมึงตายแน่เนาะ ใช่ไหม ครับขอบคุณครับชื่อ นายอะไรผมก็ไม่รู้นะอันนี้แต่กองเชียร์นี่ก็มาด้วยดูนะครับ กองเชียร์ก็มาด้วยอืม ช่วยช่วยเชียร์ให้ด้วย ครับดูนะครับ นี่คือช่างอ้อนครับ ชาวเน็ตครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เอาเพลงเพลงเชียงใหม่
ครับ โอ้โหหน้าเหมือนญี่ปุ่นมากเลย ขอบคุณมากนะครับ ฝั่งนี้ไม่ดีแล้วก็กดลงนิดนึงอย่างนี้นี่ นี่ ครับคนนี้แหละครับ เคยตัดเมื่อสามเดือนที่แล้วนะ อันนี้กลับมาเขาก็มาตัดใหม่อีกครับ ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ กับช่างอ้อน อาริกาโต same same thank you very much ขอบคุณครับ